สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ โอ้ยครับ ฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วครับ โอ้ นานี่ทรงยังบ่ได้ไถเลย ฝนตกดีนะครับนะ โอ้โห เมฆฟ้าครึ้มครับ ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนานะครับผม บ่ได้ตัดหญ้าตัดหยัง มาฝั่งนี้นะครับ มาเบิ่ง ผมเห็นนะครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศดำไฮ่ดำนา โอ้ นี่ครับ โอ้ เพิ่นยังดำ ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับ ไฮ่เดียวนี่สิแล้วอยู่บ่บุ นี่คือทุ่งนาบ้านนายอนะครับ นายอคุ้มไหนเหรอ
หมู่ 13
หมู่ 13 คุ้มมันน้อย เอ้า คือเว้าภาษาคือสุเจ้าคือภาษาพ่อข่อยแท้ โยน โยน ดำนา มื้อนี้แล้วบ่มื้อนี้ หมดกล้า หมดกล้ากะเซา อ๋อ ดำเบิดกล้าแล้วก็ไปลกกล้ามาก็ดำให้มันแล้วมื้อนี้เลย โอ้ย กินเต็มตัวนี่ซะ
ไว้มื้อใหม่
เอา
ลกกล้าก็ครึ่งมื้อแล้ว
บ่ เดี๋ยวนี้เขาแม่งเขาจ้างนี่มัดจักบาทกะ
มัดละ 7 บาท
โอ้ ยังถืกอยู่ซะ
เพิ่นให้มัดละ 7 แหละ
เออ
สนใจติดต่อเด้อ
แม่นบ่ มัดละ 7 เนาะ นี่ครับ พี่น้องไทบ้านนายอนะครับ ก็สิเป็นเบิ่งหน้าเบิ่งตา แล้วก็สิสมัยแต่ก่อนก็สิเป็นญาติๆ เพราะว่าคำส่งหลาย โอ้ ทางผู้สูบปลาเนาะ ทางผู้เนาะ
ปลา อันหว่านกล้า
หว่านกล้า เอา ซุมนี้มันสลาดได้ซุมนี้นะ
ซุมนี้ได้กล้าตั้งหัวปี
บ้านน้อยนี่เนาะ แต่สมัยตะกี้เนาะ เพิ่นสิได้น้ำหัวปีเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นมีบุญบั้งไฟเด้ จุดบั้งไฟ จุดบั้งไฟปุ๊บ ฝนตกโลดเนาะ บ้านเฮาเนาะ
เห็นบอกเขาจูดกี้นี่ หน่อยคนก็ตกมาภาคบ่าย
เนาะ ม่วนม่วน ค่อยมาเบิ่งอยู่ นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
โอ้ย อันนี้ค่ะ บ่ได้เบิ่งบั้งไฟ เต้นอย่างเดียว
แม่นบ่
เออ
หมอลำซิ่งเนาะ
หน้าเวทีอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้บ้านเฮานี่ มื้อนึงนี่จักบาท
400
ดำนา 400 กล้ามาจ้างลกกล้ากะ 7 บาท ดำนามื้อละ 400
ติดต่อยายพินได้เด้อ หัวหน้าคือยายพินรับ
โอ้ โอ้ย อันอยู่เป็นแก๊งเป็นแก๊งนะบ่
จ้า
โอ้ มีหัวหน้ารับงานอีก
จ้า
ไปเป็น ต้องผ่านหัวหน้าซะก่อนแม่นบ่
จ้า
เออ กะปูบ่ เออ
หอยเชอรี่เอาบ่นี่ไปก้อย
โอ้ย มันบ่หลาย
มีปูมีหอยเพียบปลา
บ้านข้อยหา ดับเบิดหอยเชอรี่นะ
เอาเฮ็ดได้จังได๋
หนึ่ง แต่ก่อนเนาะ เขาไปหา ยามน้ำเขาก็ไปหา ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาจักหน่อยเขาก็ไปคั่วเอา
โอ้
เขาไปต้ม ต้มแล้วก็ขายนะ
เออ จิ้มขาย
กิโลละ 60 บาทบ่ ต่อมาก็ 90 บาท บัดแล้วรถปีต่อมาแล้วนกปากห่างมา เรียบร้อยเลย หมดก้าแล้วครับ โอ้ แล้ว ผู้ ไปลกก้าอีก อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ดำไฮ่ดำนา ทางพุ้นก็จะเป็นนาหว่านนะครับ โอ้ ทางพุ้นก็กำลังสูบน้ำ สูบน้ำ เอาน้ำไปเฮ็ด ไปหว่านกล้านะครับ สูบจนแห้งหมดแล้วครับ แต่ตอนบ่ายน่าจะฝนน่าจะตกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนานะครับ ไปแล้ว เก่งๆ ครับ แป๊บเดียวนี่ครับ กะมาเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนะ การทำไฮ่ดำนานะครับ บางคนก็เคยเห็น บางคนก็เคยผ่านมา บางคนก็เคยดำ บางคนก็เคยเห็นแต่เขาหว่านนะครับ แต่อยู่ภาคกลาง ส่วนมากก็จะเป็นนาหว่าน แต่ตรงนี้เป็นยังเฮ็ดแบบเดิมๆ นะครับ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ พ่อแม่นะครับ ก็เลยยังดำมืออยู่ครับ ครับ หลังจากดำไฮ่ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รับจ้างแล้วก็
ไป ไปลกกานำเดียว
ลกกาอีก
เออ
โอ้ เอา ไป ไป ไปแล้วนะครับ ชีวิตคนบ้านไร่บ้านนาบ้านนอกนะครับ ไปแล้วนะครับ กินข้าวแล้วก็ไปลกกาต่อนะครับ มัดละ 7 บาทนะครับ สกลนคร ตอนนี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับ การทำไร่ทำนานะครับ เพื่อพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ได้เบิ่งได้นั่นก็ได้เบิ่งได้อันนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศการทำไร่ทำนานะครับ ของชาวบ้านบ้านนายอนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อบางทีก็สิได้ คนเคยเฮ็ดก็สิได้รำลึกความหลังนะครับ สมัยตะกี้ สมัยยังน้อย หรือสมัยเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชม และอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องช่างเดี่ยวชาแนล ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ